คุณลุงครับเป็นอะไรหรือเปล่าคะ เดี๋ยวหนูช่วยค่ะค่อยๆลุกนะคะ
ขอบใจจ้าแม่หนู ช่วยลุงเก็บไม้เท้ากับแฟ้มหน่อยจ้ะ
ได้จ้ะ นี่จ้ะรอสักครู่นะคะ
เฮ้ย ทำอะไรเนี่ย
มึงจะพูดทำไมวะ นี่เงินเอาไปแล้วก็หุบปากซะ
นี่จ้ะลุง
ขอบใจจ้าแม่หนู
จ้ะ
ผมไม่เอา
ถ้ามึงไม่เอามึงก็อย่าพูดมากแล้วไปไหนก็ไป
แต่นี่ไม่ใช่เงินของคุณนะครับ คุณไม่มีสิทธิ์เอาเงินของคนอื่น
งั้นนี่กูให้มึงเพิ่ม
แม่หนู
จ๊ะ
หนูมากับใครเหรอจ๊ะ
อ๋อหนูมาคนเดียวจ้ะลุง
แต่เหมือนลุงได้ยินเสียงผู้ชายนะ
อ๋อน่าจะเสียงคนสัญจรแถวนี้อ่ะจ้ะลุงแล้วนี่ลุงจะไปไหนเหรอจ๊ะให้ฉันไปส่งไหม
หนูเป็นคนดีจริงๆเลยนะ บริเวณนี้มีเก้าอี้อยู่ตัวหนึ่ง หนูช่วยไปส่งลุงตรงเก้าอี้ตัวนั้นที
อ๋อ ได้เลยจ้ะลุง ไปจ้ะ
บางทีลุงเขาอาจจะจำเป็นต้องใช้เงินนั้นจริงๆนะครับ
แล้วมึงจะเอาดีๆหรือให้กูกระทืบมึง
ค่อยๆนั่งนะจ๊ะลุง
ขอบใจจ้าแม่หนู
จ้ะลุง งั้น หนูไปก่อนนะจ๊ะ
จ้า
คุณลุงครับ ผู้หญิงเมื่อกี้กับแฟนของเขาปล้นเงินของคุณลุงไปหมดแล้วนะครับ
จริงด้วยสิเงินของผม แล้วนายเป็นใครอ่ะ เป็นพวกเดียวกันหรือเปล่า
เปล่านะครับ ผมเป็นคนดีครับ
ผมจะเชื่อใจคุณได้ยังไง ว่าคุณไม่ได้แกล้งเป็นคนดี เพื่อหวังตบทรัพย์ของผมเหมือนสองคนนั่น
นี่เป็นเงินของคุณลุงครับ ที่พวกมันยัดให้ผม เพื่อปิดปากผมนะ เดี๋ยวไว้ผมโทรแจ้งความไหมครับ
ขอบใจนายมากนะพ่อหนุ่ม ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมโทรแจ้งความเอง แล้วนายมาทำอะไรที่นี่
พอดีผมมาสัมภาษณ์งานที่บริษัทอาเขตครับ
งั้นนายก็ไปทำธุระของนายเถอะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของนาย
ครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวนั่งรอสักครู่หนึ่งนะคะ
ขอบคุณครับ
ยินดีต้อนรับสู่บริษัทอาเขตมีเดียครับ
ครับ ขอบคุณครับ
พรุ่งนี้คุณสามารถมาเริ่มงานได้ครับ
ครับ ขอบคุณอีกครั้งนะครับ งั้นผมขอกลับไปเตรียมตัวสำหรับเริ่มงานพรุ่งนี้เลยนะครับ
คุณเอครับ วันนี้มีคนมาสมัครงานทั้งหมดกี่คน คุณช่วยเอาใบสมัครของทุกคน มาให้ผมดูหน่อยครับ
ได้ค่ะ นี่ค่ะบอส
ขอบใจมาก คุณช่วยตามผู้หญิงคนนี้ให้ผมที
ได้ค่ะบอส เชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่ฉันได้ทำงานที่นี่แล้วใช่ไหมคะ
คุณคิดว่าคุณมีคุณสมบัติมากพอไหม
คุณ
อ้าวคุณลุงเองเหรอคะ
เงินของผมอยู่ไหน
คุณลุงคะเรื่องเมื่อเช้าหนูขอโทษจริงๆนะคะคุณลุงช่วยรับพวกเราไว้พิจารณาด้วยนะคะหนูสัญญาว่าเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกเอาเงินคืนลุงเข้าไปสิ เร็ว คุณลุงคะ นี่เงินทุกบาทยังอยู่ครบนะคะ คุณลุงช่วยรับพวกเราไว้พิจารณาด้วยนะคะหนูอยากทำงานที่นี่จริงๆค่ะ
คุณยังมีหน้ามาขอให้ผมพิจารณาอีกเหรอ ผมไม่แจ้งความจับคุณก็ดีแค่ไหนแล้ว ผมดูจากประวัติของคุณแล้วนะ โปรไฟล์ของคุณก็ไม่เลว แต่ว่าคุณยังขาดคุณสมบัติด้านจริยธรรม คุณควรไปพิจารณาตัวคุณเอง ไม่ใช่ให้ผมมาพิจารณาตัวคุณ
นี่มันชักจะมากเกินไปแล้วนะไอ้แก
ใจเย็นๆวัยรุ่น เดี๋ยวถ้าโดนเพิ่มอีกข้อหา แล้วจะซ่าไม่ออก
โถ่เว้ย
คุณลุงคะ หนูขอโทษนะคะคุณลุงอย่าเอาเรื่องพวกเราเลยนะคะ ไปกลับได้แล้วงั้นขอตัวก่อนนะคะ เร็วๆสิ
หนึ่งในปัจจัย ที่ทำให้ชีวิตและการงานของคุณประสบความสำเร็จ นั่นคือการมีคุณธรรมและจริยธรรมที่ดี เพราะชีวิตก็เหมือนดั่งในละคร ในทุกๆตอนมันคือบทเรียน